สวัสดีค่ะนักเรียน <coughs> เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาต่อกันนะคะ จริงๆแล้วนะคะใบงานที่ ใบความรู้ที่ 5.1 นะคะเป็นเรื่องของจุดตัดแกน x แกน y แต่ก่อนที่เราจะไปหาจุดตัดแกน x แกน y นะคะเราจะต้องเขียนกราฟของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรให้เป็นก่อนนะคะเดี๋ยวในวันนี้ครูจะสอนให้นักเรียนเขียนกราฟของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรให้เป็นก่อนนะคะแล้วชั่วโมงถัดไปเราค่อยไปหาจุดตัดแกน x แกน y แล้วก็ไปเขียนกราฟอีกแบบหนึ่งโดยใช้จุดตัดแกน x กับแกน y เป็นตัวที่ใช้ในการเขียนกราฟนะคะวันนี้เอาเขียนกราฟ แบบธรรมดาโดยที่ไม่ต้องใช้จุดตัดแกน x แกน y ก่อนนะคะ เขาบอกโดยทั่วไปแล้วนะคะเมื่อกำหนดสมการเชิงเส้น2ตัวแปรมาให้นะคะคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการจะมีพิกัดนะจะเป็นพิกัดของจุดที่อยู่บนกราฟของสมการที่มีลักษณะเป็นเส้นตรง นะในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะ เมื่อกำหนดสมการเชิงเส้นมาให้เนี่ย นะคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการก็จะเป็นพิกัดหรือจุดที่อยู่บนกราฟของสมการ นะคะชั่วโมงที่แล้วเรียนไปแล้วเนาะคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการนะคะ ทีนี้ในทางกลับกันนะในทางกลับกันพิกัดของจุด ทุกจุดที่อยู่บนกราฟของสมการก็จะเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ นะ จุดทุกจุด ที่อยู่บนกราฟของสมการ ก็เป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ นะคะ ทีนี้เขาบอกว่า อาจจะกล่าวได้ว่านะคะเส้นตรงที่เป็นกราฟของสมการนะ 2x ลบ 3y บวก12เท่ากับ0นะเช่นสมการเนี้ยนะ เป็นเส้นตรงของสมการ 2x ลบ 3y บวก12เท่ากับ0คือพูดง่ายๆว่า กราฟของสมการ นะเส้นตรงที่มันเป็นกราฟที่มันแทนกราฟของสมการใดเนี่ย บางทีอ่ะ เราก็อาจจะใช้คำว่า อาจจะใช้สมการนั้นเรียกชื่อเส้นตรงได้เลยเช่นแทนที่เราจะบอกว่าอ๋อกราฟเนี้ยเป็นกราฟของสมการ 2x ลบ 3y บวก12เท่ากับ0เราก็เรียกเลยว่า เส้นตรงนี้คือเส้นตรง 2x ลบ 3y บวก12เท่ากับ0เรียกสมการแทนชื่อเส้นตรงไปเลย นะคะ ทีนี้จากการหาคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ 2x ลบ 3y บวก12เท่ากับ0นะคะ จะเห็นว่านะคะในการหาคู่อันดับ นะในการหาคู่อันดับนั้นเนี่ยหาคู่อันดับใดๆก็ตามที่สอดคล้องกับสมการเนี้ย นะ ก็คือเราต้องกำหนดค่า x ถูกไหมคะกำหนดค่า x แล้วแทนค่า x ที่เรากำหนดขึ้นเนี่ย แทนค่าลงในสมการเพื่อที่จะหาค่า y นะเมื่อได้ค่า x ค่า y เป็นคู่อันดับเสร็จแล้วนะคะ จะต้องเขียนสมการใหม่ นะคะเมื่อได้ค่า y แล้วเนี่ยทุกครั้งที่เราแทนค่า x ลงไปเนี่ยเราจะต้องเวลาเราแทนค่าเราจะแก้สมการเพื่อที่จะหาค่า y เนี่ย เราจะต้องแก้สมการทุกครั้งต้อง เขาเรียกว่าต้องในที่นี้เขาเขียนคำว่าใช้แต่ต้องเขียนสมการใหม่เพื่อหาค่า y ทุกครั้ง ที่กำหนดค่า x หมายความว่า ถ้าสมมุติว่ากำหนดค่า x ขึ้นมาค่าหนึ่ง เราแทนค่า x ลงไปในสมการเพื่อที่จะหาค่า y เราต้องแก้สมการให้เหลือ y ตัวเดียวเท่ากับค่าค่าหนึ่งถูกไหมคะแปลว่าเราต้องแก้สมการโดยการย้ายข้างของสมการเนี่ยจนสุดท้ายเหลือ y ตัวเดียวถึงจะเป็นคำตอบ นะถึงจะเป็นค่า y ออกมา ซึ่งทุกครั้งที่เราแทนค่า x เราก็ต้องแก้สมการทุกครั้ง ที่จะหาค่า y นะคะก็คือต้องย้ายข้างสมการทุกครั้งอะพูดง่ายๆเลยนะคะทีนี้เขาบอกว่า ถ้าเราใช้สมบัติของการเท่ากันนะคะ เพื่อให้เราง่ายต่อการหาค่า y เนี่ยใช้สมบัติของการเท่ากันคือจัดสมการที่โจทย์ให้มานะจัดครั้งเดียว จัดตั้งแต่แรกเลยจัดครั้งเดียวโดยสมการที่โจทย์ให้มาเนี่ย เราจัดให้อยู่ในรูปนี้ y เท่ากับ ax บวก b คือรูปนี้ แปลว่าให้ข้างนี้เหลือ y ตัวเดียว จัดให้ข้างนี้เหลือ y ตัวเดียวแล้วอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น เทอมของ x เทอมของ x ก็คือ พจน์ที่มี x อ่ะ พจน์ที่มี x จะอยู่ฝั่งทางนี้ นะให้ข้างนี้เหลือ y ตัวเดียว นะให้ข้างนี้เหลือ y ตัวเดียวเพราะนั้นเราก็จัดสมการทีเดียวเพราะนั้นเวลาเราแทนค่า x เพื่อหาค่า y ทุกครั้งเราก็ไม่ต้องย้ายข้างสมการ อีกนะคะย้ายแค่ครั้งเดียวอย่างเช่น นะสมการนี้นะคะ จากสมการ 2x ลบ 3y บวก 12 เท่ากับ 0เนี่ย นะคะเราจะจัดสมการให้ข้างนี้เหลือ y ตัวเดียวเพราะนั้นเอาลบ 3x ไว้นะคะเอา 2x มาข้างนี้เป็นลบ 2x นะคะแล้วก็เอา 12 มาข้างนี้เป็นลบ 12นะคะเพราะฉะนั้น ทีนี้ให้เหลือ y ตัวเดียวก็กำจัดลบ3ถูกไหมคะลบ3คูณอยู่ก็เอาลบ3มาหาร ก็เป็น 2x ลบ12ทั้งหมด ส่วน3ส่วนลบ3เสร็จแล้วก็จะเป็น y เท่ากับจัดสมการให้อยู่ในรูปนี้นะคะรูปนี้ y เท่ากับ ax บวก b a ในที่นี้หมายถึงค่าคงตัว b ก็เป็นค่าคงตัวนะคะ แต่ว่า x เนี่ยก็คือตัวแปร x ทีนี้ เราก็ ทั้งหมดส่วนด้วยนะทั้งหมดส่วนด้วยลบ3เราก็แยกตัวส่วนนะคะ ก็เป็นลบ 2x ส่วนลบ3แล้วก็ลบ12ส่วนลบ3นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดทอน นะอันนี้ตัดได้3 1 3 3 4 12ลบ ลบหารลบได้บวกนะคะเนี้ย ลบหารลบได้บวกส่วนตัวนี้ตัดไม่ได้ลบหารลบเป็นบวกอย่างเดียวเนาะมันก็จะเป็น y เท่ากับ2ส่วน 3x บวก4นะคะมันก็จะได้ y เท่ากับ2ส่วน 3x บวก4เพราะอันนี้ลบหารลบได้บวกเนาะส่วนอันนี้ลบหารลบก็ได้บวกก็เป็นบวก4นะคะมันก็จะอยู่ในรูปนี้แหละ y เท่ากับ ax บวก b a ในที่นี้ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x คือ2ส่วน3คือ a นะส่วน b ตัวนี้ก็คือ4นะคะก็จะเป็น y เท่ากับ นะข้างนี้เหลือ y ตัวเดียวแล้วเป็น y เท่ากับตรงนี้ก็เป็นเหมือนเทอมของ x นะคะเป็นพจน์ที่มี x แล้วก็ค่าคงตัวนี่แหละ ก็คืออยู่ในรูป ax บวก b นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อจัดสมการเสร็จแล้วนะคะเขาบอกว่าเมื่อเราต้องการหาคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการเมื่อเรากำหนดค่า x นะคะค่า x ขึ้นมาค่าหนึ่ง แล้วก็แทนค่า x ลงในสมการเนี่ย สมการที่เราจัดใหม่ก็คือเดิมมันคือสมการนี้ใช่ไหมคะแต่เราจัดใหม่ให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b ก็คือสมการนี้ มันก็จะเป็น y เท่ากับ2ส่วน 3x บวก4นะคะเมื่อเรากำหนดค่า x ขึ้นมาค่าหนึ่งแล้วเราก็แทนค่า x ลงในสมการนี้ นะสมการที่จัดใหม่เนี่ยจะทำให้เราได้ค่า y ที่รวดเร็วขึ้น รวดเร็วขึ้นยังไงดั้งเดิมมันเป็นอย่างนี้นักเรียนดั้งเดิมสมการดั้งเดิมคือเป็นตัวนี้เวลาเราจะแทนค่า x ลงไปสักค่าหนึ่งสมมติครูแทน x เป็น2เนี่ย เธอก็ต้องจะหาค่า y ถูกไหมคะเธอก็ต้องแก้สมการแบบนี้แหละ จนเหลือ y ตัวสุดท้ายเนี่ยเท่ากับ ฝั่งนี้คือ ค่าของ x ถูกไหมคะ ฝั่งนี้คือพจน์ที่มี x เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้า ย้ายข้างสมการมาเรื่อยๆมันก็เหมือนกันนะคะเหมือนกับเราเอา2มาแทนตรงนี้แหละ นะก็เป็น4ส่วน3บวก4เนี่ยตรงเนี้ย นะคะ ก็แทนที่เราจะจัดสมการตั้งแต่แรกเสร็จปุ๊บพอเรา x ไปแทนปุ๊บสมมุติเราแทน x เป็น2เนี่ย แทนลงไปมันจะได้ค่า y เลย โดยไม่ต้องย้ายข้างอีก นะแทนแล้วก็คิดค่าออกมาหาผลลัพธ์ออกมาปุ๊บมันจะได้ค่า y เลยโดยไม่ต้องย้ายข้างอีกนะคะเราจะแทนสักกี่ค่าเราก็ไม่ต้องย้ายข้างสมมุติปกติถ้าเป็นสมการเนี้ยสมมุติเราแทนค่า x 3ค่าเราก็ต้องแก้สมการย้ายข้างไป3ครั้ง นะย้ายข้างไป เราหา3ค่าก็ต้องย้ายข้างไป3รอบกว่าจะได้ค่า y ออกมานะคะแต่ถ้าเราจัดสมการนี้ตั้งแต่แรกนะจัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b รูปนี้ นะคะเวลาเราจะแทนค่า x เพื่อหาค่า y เราก็แค่แทน x ลงไปปุ๊บหาผลลัพธ์ออกมาปั๊บก็จะได้ค่า y แหละ นะมันก็จะเร็วขึ้น นะจะเร็วขึ้น ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรากำหนด x เป็น0ลงในสมการ ก็คือสมการนี้แหละ ลงเพื่อหาค่า y เนี่ยสมมุติเราแทน x เป็น0นะคะ มันจะเร็วขึ้น เพื่อหาค่า y นะคะมันก็จะเป็น เดิมสมการของเราคือ y เท่ากับ2ส่วน3ใช่ไหมคะ สมการที่เราจัดใหม่แล้วเนี่ย x เป็น0บวก4มันจะทำให้เราได้ค่า y เร็วขึ้นเช่นเราแทน x เป็น0ปุ๊บเรารู้แล้วเมื่อคูณได้0พจน์นี้ได้0ได้ y เท่ากับ4เห็นไหมคะคิดปุ๊บได้ปั๊บแทนปุ๊บได้ปั๊บเลย ไม่ต้องไปย้ายข้างสมการให้เสียเวลานะคะ เพราะนั้น ทีนี้ มันจะทำให้เราได้คู่อันดับที่เราต้องการหาที่มันสอดคล้องกับสมการเร็วขึ้นคู่อันดับที่ว่านี้ก็คือเมื่อกี้เราแทน x เป็น0ได้ y เป็น4นะคะจะทำให้ ได้คู่อันดับ0 4นะคะซึ่งเป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ 2x บวกลบ 3y บวก12เท่ากับ0ได้อย่างรวดเร็วเห็นไหมคะ ทีนี้นอกจากคู่อันดับเนี้ย เราสามารถหาคู่อันดับอื่นๆที่สอดคล้องกับสมการนี้ ได้อีกมากมายโดยที่เราไม่ต้องไปแก้สมการสมมุติเธอหา5ค่าเธอก็ต้องไปแก้สมการให้ได้ค่า y 5ค่าถ้าเดิมนะคะแต่อันเนี้ย เธอก็แค่แทน x ลงไปปุ๊บหาผลลัพธ์ออกมาเธอก็ได้ค่า y แล้วนะมันจะเร็วขึ้นนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ นะในชีวิตประจำวันเพื่อความสะดวกในการเขียน เราอาจเลือกคู่อันดับจริงๆแล้วก็คือประยุกต์ใช้ในการเขียนกราฟนี่แหละนะ ไม่ใช่ชีวิตประจำวันอะไรหรอกชีวิตประจำวันเราก็คงไม่ได้เขียนกราฟทุกวันนะนักเรียนแต่ว่ามันนำไปใช้ในการ เขียนกราฟนี่แหละไปประยุกต์ใช้ในการเขียนกราฟนะคะ เขาบอกว่า นะ เพื่อความสะดวกในการเขียนเราอาจเลือกคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการมา2คู่อันดับเพื่อเขียนกราฟ นักเรียนจะเห็นว่ากราฟของสมการ เชิงเส้น2ตัวแปรกราฟมันจะเป็นเส้นตรงถูกไหมคะ กราฟมันจะเป็นเส้นตรงเพราะนั้นถ้าเราเลือกมา2คู่อันดับที่จะเขียนกราฟ เราหาคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ2คู่อันดับปุ๊บ1คู่อันดับมันก็แทนจุด1จุด อีก1คู่อันดับมันก็แทนจุด1จุดพอได้จุด2จุดปุ๊บนักเรียนก็สามารถลากเส้นเป็นเส้นตรงได้ นะคะมันก็จะได้กราฟของสมการออกมาเรียบร้อย นะคะเพราะนั้น2จุดก็สามารถ หาคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการแค่2คู่อันดับก็สามารถเขียนกราฟได้ นะคะแต่ว่าถ้าใน2คู่อันดับนั้นน่ะเรา เราคำนวณไม่ถูกต้องนะเราแทนค่าหาค่า x ค่า y ไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะทำให้เราเขียนกราฟผิดไปเลย นะเขียนกราฟไม่ถูกต้องไปด้วยเช่นสมมุติว่า คู่อันดับที่เราหามาสมมุติที่ถูกต้องคือจุดนี้ แต่เราหาเป็นอีกจุดหนึ่งอย่างเงี้ย เดิมเส้นที่ถูกต้องต้องเป็นเส้นนี้ กราฟต้องเป็นแบบนี้แต่ เราหาจุดผิดนะผิดเป็นจุดนี้เส้นมันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นคนละเส้นเลย นะกราฟจะเป็นคนละเส้นเลยมันก็จะทำให้เราผิดไปเลย นะเพราะฉะนั้น วิธีการเขียนกราฟนะคะเขาก็เลยป้องกันการผิดพลาดนะคะป้องกันการหาคู่อันดับที่ผิดพลาดก็ควรจะเลือกสัก3คู่อันดับ นะเวลาเขียนกราฟเนี่ย ควรจะเลือกสัก3จุดหรือ3คู่อันดับ นะคะแล้วนำมาเขียนกราฟ ไอ้3จุดที่ว่าเนี่ยทำไมมันป้องกันการผิดพลาดเช่นสมมุติถ้าเราหา2จุดเนี่ยถ้าจุดใดจุดหนึ่งผิดเราจะไม่รู้เลยมันก็ลากเส้นได้อยู่ดีเราจะไม่รู้ว่าเส้นผิดนะคะแต่ถ้ามันมี3จุดปุ๊บสมมุติเราหาจุดเดิมอ่ะมัน3จุดมันต้องเรียงแบบนี้ถึงจะเป็นเส้นตรง แบบนี้ถูก นะแต่ถ้าเกิดเราหาผิดจุดใดจุดหนึ่งมี3จุดสมมุติเราหาผิดไปจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ย เราจะรู้ทันทีว่าอ๋อจุดที่เราหาเนี่ยมันมีจุดที่ผิดเพราะว่ามันไม่สามารถลากเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันได้ นะเพราะ3จุดมันต้องเรียงกัน อันนี้มันก็เป็นการเช็คคำตอบเราว่า เราอาจจะผิดเราก็ไปทบทวนใหม่ นะทบทวนใหม่เพราะฉะนั้นเวลาเขียนกราฟเขาก็เพื่อป้องกันการผิดพลาด นะก็ต้องมีการกำหนดสัก3คู่อันดับนะคะแล้วนำไปเขียนกราฟ นะ ทีนี้ในการคำนวณหาค่า y นะคะ เมื่อแทนค่า x ในสมการ ในสมการที่อยู่ในรูปนี้สมการใหม่เนี่ย เราจะเรียกนะสมการใหม่นี้ว่ารูปมาตรฐานของสมการเชิงเส้น เพื่อความสะดวกในการเขียนกราฟให้มันรวดเร็วขึ้นน่ะ เราจัดสมการ ที่อยู่ในรูปทั่วไปรูปทั่วไปคือรูปนี้นะคะ รูปทั่วไป คือรูป ax บวก by บวก c เท่ากับ0อันนี้เราเรียกว่ารูปทั่วไปถูกไหมคะ แต่เราเปลี่ยนจากรูปทั่วไปเนี่ยให้เป็นรูปมาตรฐานคือรูปนี้ เนี่ยรูปนี้เรียกว่ารูปมาตรฐานเนี่ย นะรูปมาตรฐานของสมการเชิงเส้น2ตัวแปร รูปนี้เรียกว่ารูปมาตรฐานคือ สมมุติเราเลือกเราจะหาสัก3คู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการนะนักเรียน เราก็ต้องแทนค่า x 3ค่า ถ้าเป็นสมการนี้นะสมการรูปทั่วไปเราแทน x 3ค่าแปลว่าเราต้องย้ายข้างสมการ3ครั้งเพื่อที่จะได้ค่า y ออกมาให้ได้3คู่อันดับ แต่ถ้าเราจัดสมการเนี้ย จัดตั้งแต่แรกเลยจัดครั้งเดียว ย้ายข้างสมการครั้งเดียวเพื่อให้สมการอยู่ในรูปมาตรฐาน รูปนี้ เวลาเราจะแทนค่าหาค่า x นะ เราก็แทนลงไปในนี้เลย เราไม่ต้องย้ายข้างอีกหาผลลัพธ์ออกมาเราจะได้ค่า y เลย นะทั้ง3คู่อันดับ เราก็จะง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะเพราะนั้น การจัดสมการรูปทั่วไปให้อยู่ในรูปมาตรฐาน มันจะช่วยให้เราหาคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการได้ง่ายขึ้น เมื่อหาคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น เราก็จะเขียนกราฟได้เร็วขึ้น ทีนี้วิธีการเขียนกราฟทำยังไง มาดูตัวอย่างเลย เขาบอกว่าให้เราเขียนกราฟของสมการนี้ นะ y เท่ากับ 2x ลบ 1 ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าสมการนี้มันอยู่ในรูปมาตรฐานแล้วเนี่ย รูปมาตรฐานคือ y เท่ากับ ax บวก b ถูกไหมคะ เนี่ย a ก็คือ 2 ในที่นี้ a คือ 2 b คือลบ 1 อยู่ในรูปนี้แล้ว ซึ่งมันเป็น y ข้างนี้เหลือ y ตัวเดียวแล้วพูดง่ายๆเลยนักเรียน ข้างนี้เหลือ y ตัวเดียวแล้วนะคะ เพราะนั้นเมื่อเราแทนค่า x ปุ๊บ ผ่านผลลัพธ์ออกมามันจะได้ค่า y เร็วขึ้นแล้ว เราไม่ต้องไปจัดใหม่แล้ว เพราะว่าโจทย์เขาให้มาในรูปนี้แล้ว นะคะ ทีนี้ เราจะหา 3 คู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ เพื่อที่จะไปเขียนกราฟนะคะ เราก็ต้องกำหนดค่า x ขึ้นมาเอง 3 ค่า นะค่า x ที่เรากำหนดขึ้นมาก็ควรจะเป็นลบค่าหนึ่งเป็น0ค่าหนึ่งเป็นบวกค่าหนึ่งเพื่อให้กราฟของเรา มันดูสวยงามขึ้นนะคะมัน จริงๆอ่ะค่า x อ่ะกำหนดค่าอะไรก็ได้3ค่า นะค่าไหนก็ได้หยิบจำนวนไหนก็ได้ขึ้นมา3ค่าแต่ว่า ถ้าเราเอาค่าที่มัน นะไม่ต้องเลขเยอะเราก็คิดง่ายนะคะถ้าเธอเอาไปเอาสักสมมุติ y เป็น100อย่างเงี้ย เธอก็เขียนตายเลยนะคะนักเรียนแล้วก็เธอก็ต้องเขียนกราฟที่x เป็น100เธอก็คงลากเส้นยาวไป100อ่ะ นะคะแกน x เธอก็ต้องยาวไป100อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาที่มันแบบสะดวกกับเรานะคะสะดวกกับเราคือตัวเลขน้อยๆนะไม่ต้องเยอะ แล้วก็ เป็นลบค่าหนึ่งศูนย์ค่าหนึ่งบวกค่าหนึ่งแล้วก็ห่างเท่าๆกันระยะห่างอันนี้ครูห่าง3แต้ม3แต้มนะคะ จริงๆไม่ห่าง3ก็ได้ใครจะห่างแค่2ก็ได้ก็แล้วแต่ นะแต่ว่าให้มันสวยๆหน่อยก็ห่างประมาณนี้นะคะ3จะห่าง4ห่าง5ได้หมดนะคะนักเรียน ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการให้กราฟเราสวยงามแค่ไหน ทีนี้ครูกำหนดเป็น3ค่านะคะลบ3 0 3กำหนดค่า x เป็น3ค่าเราก็ต้องไปหาค่า y อีก3ค่าโดยค่า y ก็ต้องสอดคล้องกับสมการนี้แหละ นะคะเพราะนั้นเราก็ต้องไปทดก่อน แทนค่านะคะนักเรียนครูทดข้างๆเนาะ เขียนทด ไว้ข้างๆนี้ ค่าแรกจากสมการคือ อันนี้ทดให้ดูนะนักเรียนบางคนอาจจะคิดในใจได้เลยนะ อันนี้ทดให้สำหรับคนที่ยังงงๆอยู่เนาะ y เท่ากับ 2x ลบ1ถ้าเกิดว่าเราแทน x เป็นลบ3แทนลงไปในสมการก็เป็น2คูณลบ3ลบ1 2คูณลบ3ได้ลบ6ลบ6ลบอีก1ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็นลบ7ถูกไหม เราก็จะได้ y เท่ากับลบ7เห็นไหมไม่ต้องย้ายข้างให้เสียเวลาเลย นะ มันอยู่ในรูปมาตรฐานแล้วก็จะได้ค่า y เลยเป็น ลบ7นะเราก็เติมลงไปในตารางก่อน ต่อไป ค่าที่2 x เป็น0ถ้า x เป็น0ล่ะมันก็เป็น y เท่ากับ2คูณ x x ในที่นี้คือ0แล้วก็ลบ1ตามรูปสมการเลยนะคะ2คูณ0ได้0นะมันก็เหลือลบ1ตัวเดียวก็เป็น y เท่ากับลบ1นะคะ เห็นไหมได้คำตอบเร็วๆเห็นไหม ได้ค่า y อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ต่อไป แทน x เป็น3แทน x เป็น3นะ y เท่ากับ2คูณ3ลบ1เท่ากับ2คูณ3ได้6ลบ1ก็เหลือ5ก็จะได้ y เท่ากับ5นะคะ ได้อย่างรวดเร็วง่ายดาย คือตรงเนี้ยถ้าเรา คิดเลขไม่เก่งเราก็ทดแบบครูนะคะทดแบบครูแล้วก็ เขียนทดไว้ข้างๆเหมือนครูเนี่ย เอาไว้ดูเวลาเรา มาอ่านสอบเราจะได้รู้ว่าอ๋อค่านี้มันมายังไงเนี่ยเราจะได้รู้นะคะ มันมาจากไหนเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆโผล่มาเลยมันมาจากตรงไหนเราจะได้รู้นะคะ ทีนี้เราก็จะได้คู่อันดับ3คู่อันดับนะคะที่เป็นคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการ นะคำว่าคู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการแสดงว่ามันต้องเป็นจุดที่อยู่บนกราฟ ของสมการและต้องเป็นจุดที่เรียงกันเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันนะคะเพราะนั้นเราก็ต้องมาเขียนถ้าจุดไม่เรียงก็แปลว่าเราต้องหาผิดค่าใดค่าหนึ่งก็ต้องกลับไปตรวจสอบนะคะ พิกัดแรกนะคะคู่อันดับแรกคือ x 3 x ลบ3 y 7 x ลบ3อยู่ตรงไหน x ลบ3คือตรงนี้นะคะอันนี้ครูเว้นเขียน0 2 4 6นะเว้น เขียนไม่เขียนตัวเลขติดกันมันถ้าเขียนทุกช่องมันจะถี่เกินไปเรียนเราก็เอาให้สวยงามเนาะตรงนี้เราก็เว้นเขียนได้นะคะ ลบ3กับลบ7 x ลบ3อยู่ตรงนี้ x ลบ3ตรงนี้ y ลบ7ก็ต้องลงมาข้างล่างอีกเนาะ y x ลบ3 y ลบ7ก็ประมาณนี้ พิกัดก็ต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ ใส่พิกัดก่อน x ลบ3 y ลบ7โอ้เปลี่ยนสีปากกานิดนึง ต่อไปคู่อันดับที่2 x 0 y ลบ1x เป็น0ตรงนี้ y ลบ1ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย ตรงนี้พอดีเลย x 0 y ลบ1นะคะต่อไป x 3 y 5 x 3ตรงไหนเอ่ย3 x 3ตรงนี้นะคะ y 5ก็ตรงนี้ถูกไหมคะก็จะอยู่ประมาณนี้ x 3 y 5เห็นไหมคะจุดเรียงกันเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันเสร็จแล้ว สมการที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยเขาไม่ได้บอกเงื่อนไขว่าค่า x ค่า y เป็นจำนวนประเภทไหนก็แปลว่ามันต้องเป็นจำนวนจริงถูกไหมคะถ้า x กับ y เป็นจำนวนจริงกราฟมันก็ต้องเป็นเส้นตรง นะกราฟเป็นเส้นตรงตรงนี้ก็ต้องขีดให้มันเป็นเส้นตรงนะคะ ครูจะเขียนให้เป็นเส้นตรง ฟึบ ไม่ตรงเท่าไหร่ขยับนิดนึง โอเคตรงแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หัวลูกศรนะเส้นตรงต้องมีหัวลูกศรทั้งสองข้างนะคะ ถ้าไม่มีหัวลูกศรทั้งสองข้างแปลว่ามันไม่ใช่เส้นตรง นะกราฟจะผิดนะคะเพราะว่า คือจำนวนนักเรียนต้องเข้าใจว่าจำนวนจริงมันมีมากมายนับไม่ถ้วนมันไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะค่า x กับค่า y เพราะนั้นต้องใส่หัวลูกศร นะแสดงว่ามันไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ ทีนี้เมื่อเขียนเส้นกราฟเสร็จแล้วเนี่ย นะนักเรียนก็ต้องเขียนชื่อสมการ กำกับเส้นด้วย ชื่อสมการในที่นี้ สมการนี้ก็คือแทน เส้นตรงเส้นนี้ก็แทนสมการ y เท่ากับ 2x ลบ 1 เขียนไว้ตรงไหนก็ได้นะคะเขียนไว้ตรงไหนก็ได้ใกล้ๆกับเส้นตรงนะคะเขียนตรงบนตรงล่างตรงกลางได้หมดนะคะนักเรียนแต่ว่าให้เขียนใกล้ๆกับเส้นตรง นะจะได้รู้ว่าอันนี้คืออ๋อมันคือกราฟของเส้นตรง y เท่ากับ 2x ลบ 1นะคะ อันนี้ก็เป็นการเขียนกราฟของสมการที่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กราฟของสมการเชิงเส้น y เท่ากับ 2x ลบ 1 เรียบร้อยแล้ว นะคะโอเคเนาะนักเรียนก็น่าจะพอ เข้าใจแล้วว่าการเขียนกราฟเขียนยังไงทีนี้มาดูตัวอย่างที่2อีกสักหน่อยหนึ่ง ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2จงเขียนกราฟของสมการฟึบ 2x บวก y เท่ากับ 4 นักเรียนจะเห็นว่าสมการที่โจทย์กำหนดให้ยังไม่ได้อยู่ในรูปมาตรฐาน นะคะเราต้องจัดให้อยู่ในรูปมาตรฐานก่อนนะคะวิธีการจัดให้อยู่ในรูปมาตรฐานคือแก้สมการให้ข้างนี้เหลือ y ตัวเดียวเพราะนั้นให้ข้างนี้เหลือ y ตัวเดียว 2x อยู่ข้างนี้บวกเอามาข้างนี้เป็นลบ 2x นะคะ ส่วน 4 อยู่ข้างนี้เป็นบวกก็เป็นบวก 4 เหมือนเดิม นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อจัดให้อยู่ในรูปนี้ y เท่ากับ ax บวก b นะ a ในที่นี้คือลบ2 b ในที่นี้ก็คือ4นะพอจัดเรียบร้อยอยู่ในรูปมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ ไปกำหนดค่า x เหมือนเดิมหาค่า x นะกำหนดค่า x 3ค่าครูกำหนดเป็นลบ3 0 3เหมือนเดิมนะคะมันจะเขียนกราฟสวยหน่อย นะคะ กำหนดเป็น3ค่า เสร็จแล้วหาค่า y หาค่า y ทดเดี๋ยวครูขอทดเนาะ ทดตรงนี้นะคะ จากสมการที่เราจัดแล้วเนี่ยอยู่ในรูปมาตรฐานคือ y เท่ากับลบ 2x บวก4นะเราแทนค่า x เพื่อหาค่า y ค่าแรกคือ x เป็นลบ3ก็เป็น y เท่ากับ2ลบ2คูณลบ3บวก4ลบ2คูณลบ3ก็เป็น6ถูกไหมคะลบคูณลบได้บวก6บวก4เป็น10ได้ y เนี่ย y เป็น10นะคะ y เป็น10ต่อไปแทน x เป็น0แทน x เป็น0ก็เป็น y เท่ากับลบ2คูณ0บวก4อันนี้ จริงๆคิดในใจก็ได้นะนักเรียนไม่ต้องทดก็ได้ทั้งเรียนเข้าใจแล้วนะ คิดในใจก็ได้ไม่ต้องทดก็ได้นะคะแต่ว่าครูอยากให้ทดไว้ดูเวลาสอบจะได้ไม่งงว่า อ้าวตัวนี้มายังไงจะได้รู้แค่นั้นนะคะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ4ถูกไหมคะ เพราะว่าตัวนี้คูณกันได้0y เป็น4นะ y เป็น4ต่อไปถ้าแทน x เป็น3ลบ2คูณ3บวก4ได้เท่าไหร่เอ่ยลบ2คูณ3ได้ลบ6ถูกไหมคะลบ6บวก4ก็เหลือลบ2ก็จะได้ y เป็นลบ2เห็นไหมคะเราหาค่า y เร็วมากแป๊บเดียว นะไม่ต้องไปย้ายข้างบ่อยๆให้เสียเวลานะเราจัดสมการครั้งเดียวนะนักเรียน เราก็จะได้ค่า y ออกมา ก็จะได้คู่อันดับ3คู่อันดับที่สอดคล้องกับสมการเอา3คู่อันดับนี้มา เขียนกราฟนะกราฟที่เขียนออกมาต้องเรียงกันเป็นแนวเส้นตรงเดียวกันถ้าเขียนแล้วไม่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันแปลว่าเราต้องหาผิดคู่ใดคู่หนึ่งเราก็ต้องไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะคะคู่แรกนะลบ3กับ10 x ลบ3 y 10นะ x ก็ต้องดูค่าที่แกน x x ลบ3อยู่ไหนอยู่นี่ x ลบ3 x ลบ3ตรงกับ y เป็น10ฟีบฟีบฟีบพอดีเลย y เป็น10อยู่นี่เลย พิกัดต้องอยู่ตรงนี้x ลบ3 y 10เอ้า เปลี่ยนปากกาก่อน x ลบ3 y 10นะคะ ต่อไปคู่ที่2 x 0 y 4 x เป็น0 x เป็น0ก็คือตรงนี้นะx เป็น0 y เป็น4ก็ตรงนี้ถูกไหมคะเนี่ย x 0 y 4เพราะนั้นก็ต้องเป็นจุดนี้ นะคะ ตรงกับ x เป็น0และตรงกับ y เป็น4เนี่ย ต่อไป คู่สุดท้ายนะคะ คู่สุดท้าย x 3 y ลบ2x 3 y ลบ2 x เป็น3 3อยู่นี่เนาะ x 3 y ลบ2พิกัดก็ต้องอยู่ตรงนี้ x 3 y ลบ2โอเค น่าจะเรียงกันเป็นเส้นตรงเดียวกันแปลว่าเราหาถูกแล้วนะคะ เราก็ลากเส้นเนาะ ลากเส้น ลากให้เป็นเส้นตรง ตรงไหมตรง ใส่หัวลูกศรสองข้าง ต้องใส่หัวลูกศรทุกครั้งนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใส่หัวลูกศรมันจะผิดนะคะ เพราะว่ากราฟของสมการเนี้ย x กับ y เป็นจำนวนจริง นะ เพราะฉะนั้นคู่อันดับที่อยู่บนกราฟมันจะมีเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วน นะต้องใส่หัวลูกศรด้วย เสร็จแล้วก็เขียนสมการกำกับเส้น สมการนี้ก็คือ 2x บวก y เท่ากับ 4 จะเขียนสมการนี้ก็ได้ หรือจะเอาสมการนี้มาเขียนก็ไม่ผิดนะนักเรียนมันคือสมการเดียวกัน นะคะ สมการใดสมการหนึ่ง โอเค เราก็จะได้ กราฟของสมการ 2x บวก y เท่ากับ 4 เรียบร้อยแล้วนี่คือการเขียนกราฟ วันนี้นะคะ ให้เราเขียนกราฟให้เป็นแค่นี้ก่อน ส่วนการหาจุดตัดแกน x แกน y เดี๋ยวชั่วโมงหน้าค่อยมาต่อนะคะ เอาแค่เขียนกราฟก่อน เขียนกราฟของ สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรให้เป็นก่อน เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ จบคลิปตรงนี้แล้วนักเรียนไปทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวครูจะส่งไฟล์ที่เป็นแบบฝึกหัด เป็นไฟล์ PDF ส่งไปให้นะคะ ใครที่ มีเครื่องปริ้นก็ปริ้นออกมาทำได้เลย ใครที่ไม่มีเครื่องปริ้นก็ทำในสมุดนะคะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ